สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับครูน้ำในรายวิชาภาษาไทยนะคะสำหรับวันนี้เราจะได้เรียนเรื่องรู้จักคำนำเรื่องในบทที่ 12 วันสงกรานต์กันนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะขึ้นบทที่ 12 แล้วนะคะ ค่ะต่อไปนะคะ ครูน้ำจะเปิดวิดีโอให้นักเรียนรู้จักกับความหมายของคำต่างๆก่อนนะคะ
วันสงกรานต์ รู้จักคำ นำเรื่อง สวัสดีค่ะน้องๆ ตอนนี้พวกเราก็มาถึงเรื่องวันสงกรานต์กันแล้วนะคะ เรามารู้จักคำนำเรื่องที่จะพบในเรื่องนี้กันนะคะ น้องๆรู้ไหมคะว่าการหมอบคืออะไร การหมอบคือการแสดงกิริยาที่คูเข่าลงและยอบตัวให้ท่อนแขนส่วนล่างราบอยู่กับพื้น เป็นการแสดงอาการนอบน้อมถ่อมตนและสำรวมเป็นอย่างยิ่ง ถ้าอย่างนั้นเรามาอ่านออกเสียงคำนี้พร้อมๆกันนะคะ หมอบ หมอบ หมายถึงกิริยาที่คูเข่าลงและยอบตัวให้ท่อนแขนส่วนล่างราบอยู่กับพื้น ต่อไปน้องๆเคยตื่นมาใส่บาตรกับคุณพ่อคุณแม่ไหมคะ ถ้าเคย เวลาน้องๆใส่บาตรน้องๆต้องพบกับใครคะ ใช่ค่ะ เราต้องพบกับพระสงฆ์ ถ้าอย่างนั้นเรามาอ่านออกเสียงคำนี้พร้อมๆกันนะคะ พระสงฆ์ พระสงฆ์หมายถึงสาวกของพระพุทธเจ้า ผู้ซึ่งฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วเลื่อมใส สละเรือนออกบวช ถือวัด ปฏิบัติตามพระธรรมวินัยที่พระบรมศาสดาสั่งสอนและกำหนดไว้ น้องๆสังเกตไหมคะว่า เวลามีวัตถุใดๆมาใกล้ที่ตาเรา เราจะกระพริบตา เพื่อเป็นการป้องกันอันตรายที่จะเกิดกับดวงตาของเรา เรามาอ่านออกเสียงคำนี้พร้อมๆกันนะคะ กระพริบ กระพริบ หมายถึงอาการปิดและเปิดหนังตาโดยเร็ว น้องๆรู้จักภาชนะที่เห็นในรูปไหมคะ เราเรียกว่าอะไร ภาชนะใบนี้เราเรียกว่ากะละมัง เรามาออกเสียงคำนี้พร้อมๆกันนะคะ กะละมัง กะละมัง หมายถึงภาชนะที่มีรูปร่างคล้ายอ่าง รูปวงกลมขนาดใหญ่และลึก กะละมัง เป็นอุปกรณ์เครื่องใช้สารพัดประโยชน์ เช่นซักผ้า เก็บของ ล้างภาชนะ ล้างอาหาร น้องๆเคยตักน้ำรดบนพระพุทธรูปหรือเปล่าคะ แล้วน้องๆรู้ไหมคะ ว่าการที่เรานำน้ำไปรดบนพระพุทธรูป เราจะเรียกว่าอะไร เราเรียกว่า สรงน้ำพระ ถ้าอย่างนั้นเรามาอ่านออกเสียงคำนี้พร้อมๆกันนะคะ สรงน้ำพระ สรงน้ำพระ หมายถึงการที่นิมนต์พระพุทธรูปลงจากวัด เพื่อให้ชาวบ้านมากราบไหว้บูชาพระ แล้วอธิษฐาน จากนั้นชาวบ้านจะใช้น้ำอบ น้ำปรุง หรือน้ำหอมที่เตรียมมารดบนองค์พระพุทธรูป น้องๆรู้ไหมคะ ว่าพอถึงวันสงกรานต์เรามักจะนิยมเข้าไปกราบขอพรจากผู้ใหญ่ เพื่อให้เป็นสิริมงคลกับชีวิต เรามาอ่านออกเสียงคำนี้พร้อมๆกันนะคะ กราบขอพร กราบขอพร หมายถึงการแสดงอาการนอบน้อมถ่อมตน ด้วยวิธีนั่งประนมมือขึ้นเสมอหน้าผาก แล้วน้อมศีรษะลงจรดพื้น จากนั้นผู้ใหญ่จะให้พรเป็นคำพูด เพื่อเป็นสิริมงคล น้องๆเคยไปร่วมก่อเจดีย์ทรายที่วัดในวันสงกรานต์ไหมคะ ถ้ายังไม่เคย น้องๆต้องชวนคุณพ่อคุณแม่ไปให้ได้นะคะ เพราะเป็นการทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัวค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาอ่านออกเสียงคำนี้พร้อมๆกันนะคะ พระเจดีย์ทราย พระเจดีย์ทรายหมายถึงประเพณีหนึ่งในวันสงกรานต์ โดยประเพณีนี้เป็นการขนทรายเข้าวัด แล้วร่วมกันก่อพระเจดีย์ทราย เพื่อเป็นการถวายเป็นพุทธบูชา น้องๆเคยนำอาหารไปเลี้ยงพระสงฆ์กันไหมคะ แล้วทราบไหมคะ ว่าการนำอาหารไปเลี้ยงพระ เราเรียกว่าอะไร เราเรียกว่าทำบุญเลี้ยงพระค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาอ่านออกเสียงคำนี้พร้อมๆกันนะคะ ทำบุญเลี้ยงพระ ทำบุญเลี้ยงพระ หมายถึงพิธีกรรมอย่างหนึ่งของชาวพุทธ โดยจะนิมนต์พระสงฆ์มาที่บ้าน และมีการถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ ส่วนใหญ่ชาวพุทธนิยมทำบุญเลี้ยงพระกันในงานมงคล ถึงวันสงกรานต์น้องๆได้ออกไปสาดน้ำวันสงกรานต์เล่นกับเพื่อนๆกันหรือเปล่าเอ่ย ถ้าไม่ได้ออกไปเล่นน้ำกับเพื่อนๆ คงน่าเสียดายมากเลย ถ้าอย่างนั้นเรามาอ่านออกเสียงคำนี้พร้อมๆกันนะคะ สาดน้ำวันสงกรานต์ สาดน้ำวันสงกรานต์หมายถึงการละเล่นในวันสงกรานต์ซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยโบราณ และจะมีการสาดน้ำสงกรานต์กันในวันที่ 13 14 15 เมษายนของทุกปี
ค่ะต่อไปนะคะเรามาฝึกอ่านคำกันอีกหนึ่งรอบนะคะให้นักเรียนออกเสียงตามครูนะคะ สรงน้ำพระ พระสงฆ์ ทำบุญเลี้ยงพระ พระเจดีย์ทราย กราบขอพร หมอบ กะละมัง กะพริบ สาดน้ำวันสงกรานต์ ค่ะต่อไปนะคะเรามาฝึกอ่านคำเพิ่มเติมกันนะคะให้นักเรียนออกเสียงตามครูคำละ2รอบนะคะ ดื้อ ดื้อ ก่อ ก่อ พาด พาด สาด สาด พื้น พื้น ยื่น ยื่น ร้อน ร้อน เดือน เดือน เปียก เปียก ไทย ไทย ขัน ขัน ตัก ตัก วัด วัด เย็น เย็น เห็น เห็น ขน ขน จน จน ชน ชน ลด ลด ร่วม ร่วม กลุ่ม กลุ่ม ทราย ทราย อย่าง อย่าง สบาย สบาย สนุก สนุก ฉลอง ฉลอง เกเร เกเร ชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำ แม่น้ำ แม่น้ำ ที่รัก ที่รัก ตกแต่ง ตกแต่ง รดน้ำ รดน้ำ ครอบครัว ครอบครัว ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ ทำบุญ ทำบุญ อากาศ อากาศ เมษายน เมษายน คนรอบข้าง คนรอบข้าง วันขึ้นปีใหม่ วันขึ้นปีใหม่ ค่ะเก่งมากค่ะนักเรียนอย่าลืมทบทวนฝึกอ่านในหนังสือหน้าที่ 138 ถึงหน้าที่ 139 นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูน้ำก็มีกิจกรรมท้ายบทเรียนให้นักเรียนทำนะคะ ก็คือให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดข้อ 1 หน้าที่ 63 นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ครูน้ำก็ขอจบบทเรียนไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ